ฮ่าอากาศช่างดีจริงๆเลย
อากาศเงี้ยเหมาะกับการฝึกจริงเลยนะว่าไหม
โทชินพักบ้างเถอะ นายหักโหมเกินไปแล้วนะ
นายเก่งแล้วนายก็พูดได้สิที่พี่ใหญ่สอนเราไม่เท่าเหมือนนายเลยนายเก่งกว่าอีกเดี๋ยวไอ้อ้วน
ศิษย์พี่เขาก็สอนเราพอๆกับนายนั่นแหละ
งั้นเรามาลองว่าฝีมือกันบ้างล่ะแทน
จะดีเหรอวะ
ดีเลย
ได้เลยชินถ้านายต้องการงั้นน่ะเดี๋ยวเราจัดให้
มา ได้เลย
พี่ใหญ่เราเข้ามาแล้ว
เอามึงสั่งข้าวเหรอ
เออกูสั่ง กินข้าวก่อนปะ
มามามาแดกเร็ว
มาดิ
มีอะไรบ้างวะ
ข้าว
มีแต่อาหารอร่อยอร่อย
มีข้าวแล้วมั่ง
ฮะไม่รู้ดิผมไม่ผม
ว้าวไข่ดาวของโปรดเลย
เฮ้ยแทน
หึ
นายเพื่อนเราไหม
เพื่อนดิ
ขออะไรอย่างได้ปะ
น่าจะขออะไรวะ
ขอไข่ดาวอยากกินไข่ดาว
เราก็อยากกินไข่ดาวเหมือนกันวะ
แต่เรามีกิเลสมากกว่านายนะเว้ย
เราทหารที่มีกิเลสมากกว่านาย
ตรงไหน
ตรงนี้ไง
มึงกวนตีนกูเหรอ
เอา เล่นอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใจเย็นสิพี่มีอะไรค่อยคุยกัน
ไอ้ขี้เปียกมึงอย่ามายุ่ง
พี่ใหญ่
ไอ้เหี้ย เฮ้ย มันน้องคุณนะเว้ย
บ้าอะไรกันเนี่ยเพราะอะไรกัน เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวพี่ซื้อให้คนละใบ
มึงใครวะ เรียกกูว่าเวนตะไลเย็ดเป็ด
มึงต้องการอะไรวะ
กูก็แค่อยากจะรู้ว่าพวกอุนจิมีเดียเก่งไปแค่ไหนกันวะ
คิดสั้นแล้วมีเรื่องพวกกูอะ
แต่กูโดนกูแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้
กูช่วยยังจะบ่นอีกเหรอวะ
ตกใจเกือบไม่ต่อ
ก็ได้
เออ เฮ้ย มึงต้องเจอกูนี่
มึงเก่งนักเหรอ มีแรงแค่นี้เหรอวะ กูยังไม่ทันเหนื่อยเลยวะ
งั้นมึงก็มาต่อกูสิ
มือดีนี่หว่า
มึงเป็นใคร
กูคือคนที่ให้มึงได้ทุกอย่าง ถ้ามึงอยู่กับกูอ่ะมึงจะไม่เสียใจ ตอนมึงล้มมึงยังไม่ช่วยมึง ทั้งที่มึงเคยช่วยมันเป็นอะไร แล้วแต่มึง ถ้ามึงรักเพื่อนมึงก็ไปช่วยมันซะ แต่ถ้ามึงอยากได้ทุกอย่าง มึงมากับกูและจะไม่มีใครทำอะไรเราได้
อย่านะเพื่อน
<laughs>